พี่ฟู
มีอะไร
แฟนเก่าพี่มาหาพาแฟนใหม่มาด้วยนะ
สวัสดีครับไม่เจอกันนานเลย
ใช่ ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะว่าแต่ทำไมพี่ฟู่ยังเป็นแค่ช่างซ่อมรถกระจอกกระจอกอยู่ล่ะคะพี่ดูฉันสิ ตอนเนี้ยฉันนั่งรถเบนซ์แล้วนะ
มาหาผมมีธุระอะไรหรือเปล่า
ที่ฉันมาหาพี่ในวันเนี้ยฉันจะมาบอกกับพี่ว่าการตัดสินใจที่เลิกกับพี่ในวันนั้น เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลยนะ
ดาว ที่นี่ที่ไหนเนี่ยทำไมมันดูบ้านนอกเนี่ย
นี่พวกคุณสองคนตั้งใจจะมาหัวเราะเยาะผมใช่ไหมเนี่ย เออนี่แฟนใหม่คุณเหรอ
ฉันไม่ใช่แฟนเขา ฉันเป็นผัวเขาต่างหากจำไว้ด้วยล่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
เราสองคนกำลังจะแต่งงานกันแล้วนะ พี่สนใจมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวหน่อยไหม
ดูงานผมสิ งานผมยุ่งมากเลยอ่ะ ผมไม่ว่างหรอก
พี่ เรื่องของเราสองคนน่ะ มันก็เป็นอดีตไปแล้ว พี่ก็ควรปล่อยวางได้แล้วนะ
เรื่องในอดีตอ่ะผมปล่อยวางตั้งนานแล้วแหละ ผมแค่คิดว่าผมไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องไปอ่ะ มันเสียเวลาทำมาหากิน
เมียฉันบอกว่าแกเป็นช่างซ่อมรถใช่ไหม
ใช่
พอดีรถฉันมันอาการแปลกๆอ่ะ แอร์ไม่ค่อยเย็นเลยเดี๋ยวแกช่วยไปดูให้หน่อยสิ
ได้สิ เดี๋ยวคุณขับเข้ามาเลยนะ
แต่ดูแล้วเนี่ย ร้านแกเนี่ยซ่อมแต่รถราคาถูกนะ รถเบนซ์ชั้นสามสี่ล้านเนี่ย แกจะมีปัญญาซ่อมเหรอ
มันก็สี่ล้อเหมือนกันนั่นแหละ หลักการคงไม่ต่างอะไรกันหรอก
โอเค แกดูให้ดีๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวฉันจะไปขับเข้ามา เรื่องเงินน่ะไม่ใช่ปัญหา ซ่อมให้ดีๆก็พอละ
พี่ฟูรถคันนี้เป็นรถเช่า เขาไปเช่ามา
จริงเหรอ
เช่าบริษัทไหน ราคาเท่าไหร่ ทะเบียนอะไรอ่ะ ฉันรู้หมดเลยนะ นี่ ตรงกันเป๊ะ
บริษัทรถเช่าเพื่อนเราด้วยนี่ เออแต่คุณอย่าเพิ่งไปบอกแฟนเก่าผมนะเพราะไม่รู้ว่าเขารู้เรื่องรถเช่าหรือเปล่า
รถเป็นไงบ้างอะ ชาตินี้พี่คงไม่เคยซ่อมรถหรูขนาดนี้มาก่อนนะสิ เดี๋ยวฉันพาพี่ไปลองนั่งหน่อยไหม
อ๋อไม่ดีกว่าครับเดี๋ยวผมกลัวจะหาทางกลับบ้านไม่เจอรถคุณไม่ได้เป็นอะไรมากนะเป็นน้ำยาแอร์หมดอ่ะแล้วก็ไส้กรองมันเริ่มตันละเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำยาแอร์ให้
มันก็รีบซ่อมสิ พูดมากอยู่ได้
ผมขอถามให้หน่อยสิรถคุณทำไมวิ่งเยอะจังสี่แสนกว่าโลแล้วอ่ะ
ก็รถฉันเนี่ยวิ่งทั่วประเทศไทยไง คุยงานบ้าง รับลูกค้าบ้าง รถคันนี้รับแต่ลูกค้าระดับบิ๊กๆทั้งนั้นเลยนะ
ลูกค้านั่งรถคุณเนี่ยเขาไม่เคยบ่นว่ากลิ่นเหม็นบ้างเลยเหรอ
รถหรูเนี่ยมีกลิ่นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาไหมครั้งที่แล้วเนี่ยเพื่อนฉันบอกติดตั้งเครื่องฟอกอากาศในรถ ราคาตั้งหลายแสนฉันรู้สึกว่าไม่จำเป็นเลย
ดาวผมจะบอกให้คุณอย่างนะเวลาหาแฟนเนี่ยต้องดูให้ดีๆนะไม่งั้นเนี่ยอนาคตอาจจะลำบากได้นะ
นี่แกพูดอย่างนี้หมายความว่าไง
พี่พูดแบบเนี้ยพี่อิจฉาฉันใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะรีบซ่อมรถให้คุณแล้วกันนะ
รีบซ่อมเลย
เออคุณครับผมถามอะไรคุณหน่อยสิรถคุณเนี่ยเป็นรุ่นประกอบไทยหรือประกอบนอกอ่ะ
ฉันไม่รู้อ่ะ ฉันรู้แค่ว่ารถของฉันเนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุด
เออผมหมายความว่ารถรุ่นนี้มันมีประกอบโรงงานไทยแล้วก็ประกอบมาจากนอกอ่ะ
ฉันไม่สนหรอกว่ามันจะประกอบในหรือประกอบนอกเนี่ย ฉันรู้แค่ว่ารถของฉันเนี่ยซื้อมาราคาสี่ล้าน
ดูก็รู้ว่าคุณเนี่ยไม่รู้เรื่องรถเลย ดาวเดี๋ยวมาผมหน่อยสิผมมีให้คุณดูคุณดูทะเบียนนี้สิกับทะเบียนนี้ทะเบียนเดียวกันเป๊ะเลย บริษัทรถเช่าเนี่ยเป็นบริษัทเพื่อนผมเอง
แกหลอกฉันได้ไงฮะ ไหนแกบอกว่าแกซื้อรถคันนี้มาสี่ล้านไม่ใช่เหรอ แต่นี่มันเป็นรถเช่านี่
ก็ต้องเช่าก่อนแล้วค่อยซื้อขับไง
แกพูดแบบนี้หมายความยังไง
เออเดี๋ยวคุณสองคนค่อยๆเคลียร์กันแล้วกันนะครับขอตัวก่อน
เอาเลิกกัน